Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ โอ้เช้านี้อัปเดตเงินดิจิตอลกันอีกแล้วค่ะ คืออัปเดตกันทุกวันเลย เมื่อวานหยกพูดไว้ว่ายังไงไปย้อนดูคลิปเก่ากันแล้วกันนะ แต่วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอีกนิดนึง วันก่อนเนี่ยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยบอกว่าเลื่อนใช่ไหมเลื่อนกลุ่ม 2 เลื่อนประกาศผลกลุ่ม 2 ไม่ว่าจะกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนหรือกลุ่ม 2 ลงทะเบียนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดเลยนะคะ เพราะว่าเงินตอนนี้เนี่ยต้องใช้ไปเงินของปี 68 งบปี 68 แทน แล้วก็ภายในไตรมาสแรกปีหน้า อันนี้ยังไม่ลงรายละเอียดว่าจะได้หรือไม่ได้ แล้วก็ตีความกันไปแล้วว่าสงสัยจะไม่ได้นะคะ ก็คาดว่าน่าจะไม่มีเงิน ปรากฏว่าเมื่อวานคุณพิชัยชุณหวชิรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเลยนะ ออกมาบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ใช่ว่าเงินไม่มี ไอ้ที่เลื่อนลงทะเบียนไม่ได้แปลว่าเราไม่มีเงิน เงินน่ะมันมี แต่ว่ามันมีอย่างจำกัด มันมีอย่างจำกัด เพราะฉะนั้นมันจะต้องเอาไปใช้ในส่วนที่จำเป็น ส่วนที่เร่งด่วน ส่วนที่เปราะบางก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ใจเย็นๆนะคะ ส่วนเรื่องของความคืบหน้ากรณีกลุ่ม 2 หรือว่าเฟส2เนี่ยนะ ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมา โดยบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเป็นแบบระบบดิจิตอลวอลเล็ตทั้งหมด 10,000 บาท จ่ายเป็นระบบดิจิตอลวอลเล็ตคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่จะได้วันที่ 25 กันยายนนี้เนี่ยนะคะ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับกลุ่มผู้พิการเนี่ยนะเขาจะได้โอนเงินสดเข้าบัญชี อันนี้ใช้อะไรก็ได้ ซื้ออะไรก็ได้ จะซื้อกัญชายาสูบสุราซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยจ่ายค่าเทอมลูกค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันอะไรซื้อได้หมดเลยแต่ว่ากลุ่มเฟส2เข้าระบบดิจิตอลวอลเล็ตแล้วบอกว่าจะให้เข้าระบบดิจิตอลวอลเล็ต 100%ด้วยเพราะว่าจะเริ่มทยอยจ่ายปีหน้านู่นเลย แต่ไม่ระบุกำหนดวันนะคะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่แต่บอกไปเลยปีหน้าปีหน้าเลยปีหน้าเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าสู่ระบบดิจิตอลวอลเล็ตคำถามก็คือสามารถซื้อได้ทุกอย่างเหมือนกลุ่มเปราะบางที่จะได้วันที่ 25 กันยายนนี้หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้เป็นแบบดิจิตอลวอลเล็ตเราจะควบคุมการใช้จ่ายได้ ก็คือจะไม่ให้ซื้อพวกอุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กัญชายาสูบ สุราค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟเครื่องประดับอัญมณีอะไรพวกนี้ซื้อไม่ได้ไง คำถามก็คือว่าถ้าซื้อได้ แล้วทำไมจะต้องไปใช้ระบบดิจิตอลวอลเล็ตหรือถ้าซื้อไม่ได้อะแล้วทำไมเราซื้อไม่ได้แล้วทำไมกลุ่มเปราะบางเขาซื้อได้ทุกอย่างคำตอบก็มีอยู่แล้ว ทางรัฐมนตรีของการคลังกระทรวงการคลังเขาก็บอกว่า กลุ่มแรกกลุ่มเปราะบางเชื่อว่ายังไงก็สามารถเอาไปแล้วก็ใช้หมดใช้กระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเขาได้เท่าไหร่เขาก็จำเป็นจะต้องซื้อต้องใช้จ่ายทั้งหมดอยู่แล้ว รวมไปถึงอีกคำถามหนึ่งเขาบอกว่าต้องไปผูกบัญชีไหมสำหรับคนที่จะได้วันที่ 25 กันยายนนี้นะคะกลุ่มผู้พิการต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์อะไรหรือเปล่าไม่ต้องนะคะไม่ต้องไปผูกไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามันเชื่อมบัญชีกันอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยถ้ามีใครมาบอกว่าให้ลงทะเบียนให้กดรหัสให้บอกไอ้นู่นบอกไอ้นี่เพื่อจะไปผูกบัญชีไม่ต้องนะคะเดี๋ยวเจอมิจฉาชีพนะคะ รวมไปถึงคำถามสำคัญที่ว่าถ้าเป็นผู้พิการที่มีเงินฝากมากมีเงินเดือนมากเป็นผู้พิการที่ค่อนข้างมีฐานะอย่างเงี้ยยังได้อยู่ไหมคำตอบคือได้ เพราะเขานับกันที่ความเป็นผู้พิการมีการลงทะเบียนผู้พิการเอาไว้นะคะไม่ว่าคุณจะมีเงินมีรายได้มีเงินเก็บเกินเกณฑ์คุณก็ได้ในฐานะที่มีบัตรผู้พิการเพราะกลุ่มนี้เขาจะจ่ายให้กลุ่มผู้พิการแล้วก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองอ่ะวันนี้อัปเดตเงินดิจิตอลวอลเล็ตเท่านี้นะจ๊ะ